วันนี้มีเกมด้วยวันนี้ นะมี PSP Vita เฮ้ยตอนนี้ Olympus โอ้ XI5
ปุ้งปิ้ง
อันนี้ 7D 200 200 200 iPhone 5S ครับ iPhone เยอะมากเลยดูดิ
150
อันนี้ก็ iPhone นี่ก็ iPhone นี่ก็ iPhone นี่ก็ iPhone 3 เครื่อง500ถูกมากครับ มาร้านพี่โอตั้งเขาแล้วพี่แก่นมาเฮ้ยพี่แก่นมาแล้วพี่แก่นดีกว่าไป เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันของดีของดี เด็ดเด็ด มาสวัสดีพี่แก่นสักหน่อย
เครื่องทุกเครื่องไม่ใช่ว่าจะ
เราเริ่มดูเลย โปรเจคเตอร์มีกล้องพี่แก่นสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เหรอเพิ่งจะได้มาเมื่อเช้า
ตามหาเมื่อเช้าเลย
เรื่องเลย
วันนี้มีเกมด้วยวันนี้ นะมี PSP Vita
ครับผม
นี่ไง PSP Vita เท่าไหร่พี่กัน
สำหรับลูกพี่เอาไป 2,000
โอ้2,000เลยอ่ะ PSP Vita
ต้องไปหาที่ชาร์จเอานะไอ้ที่ชาร์จมันใช้หัวซัมซุงธรรมดา
อ๋อ
โทรศัพท์
PSP Vita นะเดี๋ยวลองจับไว้ก่อน เดี๋ยวลองถ่ายไว้ก่อน ลองถือได้ไหมให้หน่อย
เปิดได้
ให้กันถ่ายแล้วกัน
เพิ่งจะมาเนี่ย เพิ่งจะลงของมาเมื่อกี้
สดๆร้อนๆใช่ไหม ให้กันเปิดให้หน่อย นี่ PSP Vita PSP Vita
2,000
ติดพี่แก่น ไม่ได้ K4 ธรรมดา อันนี้ก็ไม่มีที่ชาร์จอีกไม่รู้
เดี๋ยวกันแป๊บนึงนะครับก็ต้องถือกล้องให้หน่อย
ติด ติด
ถือกล้องให้หน่อย
ติดเหรอ
K4 ธรรมดา
ก็ติด
ไป
อันนี้รุ่นใหม่
อันนึงเหมือนกัน
นี่ PSP Vita รุ่นใหม่
ติดหรือเปล่าก็ไม่รู้ แบตมันหมด
มีกล้องหน้าด้วยเห็นปะ ได้ 2,000
น่าจะไม่ติดนะติดไม่ติด
เนี่ย
นั่นรู้อยู่เอาไป1,800เพราะมันยังมี A5 อีก4ตัวผม
นี่ กดไงไม่รู้เข้าไง
ให้เขากด
ไม่เป็น
ไม่เป็น
โอ้ต่างจังหวัดใคร
2,000 สวย
A5 ผมสั่งจะปลดอยู่
ใส่เมมได้แล้วตอนนี้
4ตัว
ดูฝาหลังแกะดูฝาหลังได้ปะ
ไม่ได้มันใส่เมมข้างบนได้ไง
A5 นะ ก็มี A5S ปลดอยู่แล้วก็ A3S
นี่ ใส่ memory ให้ด้วย
มือถือก็มีอ่ะ
เดี๋ยวดูมือถือต่อ
ก็ไม่รู้ว่าสั่งปลดอยู่อ่ะได้ไม่ได้
เฮ้ยตอนนี้โอลิมปัสใช่ไหม
EPL 6
อ๋อ EPL 6เท่าไหร่พี่กอนเฮ้ย
เอาไป 3,500
พี่กัน 3,500 ใช่ไหม เนี่ยตามหาโอลิมปัส พร้อมเลนส์สวยๆ
OM5 Mark II ส่งไปแล้ว
ไปแล้วเหรอ
ไปแล้วก็บอกแล้วถ้าวันธรรมดาส่งเขาหมดแต่ถ้าว่าได้มาไอ้วันเสาร์อาทิตย์มาขายก่อน
ได้ขายต่อใช่ไหม
อันนี้ตัวเนี้ยได้มาเมื่อกี้นะ
โอ้ XI5
อยากใส่5เลยนะ ถึงได้มาสายอยู่เนี่ย
สวยเนาะยังแบบ
นางฟ้าเลยเหรอ
ภาพสวยอยู่เลยไม่มีรอยริ้วรอยน้อยมาก
ปุ้งปิ้ง
ในกล้องฟุ้งฟริ้งแต่เทนด้วยกัน
ทำไมชาร์จไม่เข้า
<laughs> มีมือเดียว เอากล้องฟุ้งฟริ้งมาดูหน่อย
พี่แกนทำไมมันชาร์จบอกเข้าอ่ะ ใช่อ๋อ
นี่กล้องฟุ้งฟริ้งไงเท่าไหร่กล้องฟุ้งฟริ้งตัวเนี้ย
เอาไป 2,000
อ๋อคาซิโอนะ
เมื่อก่อนขายกันเป็นหมื่น
เออ
เยอะแต่
เฉาเฉาต้องใช้อ่ะกล้องฟุ้งฟริ้งอ่ะ
ใช่
แต่นี่มันสู้โทรศัพท์ไม่ได้แล้วไงโทรศัพท์มันฟุ้งฟริ้งกว่าไง แต่
แต่สวยนะ
เออ
สวยเลยล่ะ
สวยสวย <laughs> ดูดิดูแกนะ อ๋อมาจอมันฟิปได้ <laughs> เออ อันนี้ 7D
แต่ที่ขายเป็นอะไร
ไม่เข้าเลยพี่แก่นเลย
อ๋อ มันเป็นยังไงพี่กัน
ไม่หือไม่อือซื้อมา
อ๋อ
ไม่ได้ลอง
ไม่กระดุกกระดิกเลยใช่ไหม
มันกระดุกกระดิกขายเป็นอะไรไป
เท่าไหร่ขายอะไรเท่าไหร่
1,000
อ๋อ
พวกช่างอ่ะเอาไปคุ้ม
เออถ้าซ่อมก็เรื่องเหมือนกันนะ
เพราะว่าปุ่มเปิ่มอะไรยังสวยอยู่จอเจอจะได้แน่นอน
เออ จออะไรใช้ได้อยู่อะ 7D ใหญ่มากอะ โอ้โห คุ้มจอคนนี้ก็คุ้มแล้วอะไรแพงตาย เดี๋ยวดูโทรศัพท์ดีกว่ามีอะไรบ้าง
มีเข็มไหมนะ
นะ
ถอดดูก็รู้เปลี่ยนซิม
ไม่ใช่มันจีเคนน็อกอยู่ไง
อ๋อมันจะเข็มยังไม่เป็นไรหรอกก็เดี๋ยวดู ใคร
ขาย
ที่พวกจอแตกพวกอะไรพวกนี้ก็มาซื้อเปลี่ยน
ก็จอแตกแล้วมาเปลี่ยนได้เลยคุ้ม
เออเพราะมันจอแท้อยู่แล้วไง ล่าสุดนี่เปิดติดมั้ยน่ะ ไม่เห็นมือเหมือนกัน
เปลี่ยนชุดยังไม่ติด
<laughs> ไม่เห็นมือเหมือนกัน
นี่มันนี่
อะไรมันนั่น
เออ
มันจะเป็นที่แบตหรือเปล่าผมไม่รู้ผมซื้อมาก็เปลี่ยน
ใช่
เพราะว่าไอ้กล้องรุ่นนี้มันต้องดึงตัวนี้ก่อนไม่งั้นเลนมันจะเสีย
นะ อ๋อ
ถ้าไปหมุนเลยมันขาดเลยที่เสียเลย
อ๋อสายเพมันใช่ไหม
ใช่
แพเลน สายแพเลนมัน
ไม่เข้าเลยพี่แก่น
โอ้ทีวีออกไปหลายตัวแล้วเนี่ย
อ่ะใช่ซูม
XA5 XA5 มี J4 นะ Oppo ตัวนี้ป่ะพี่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวถ่ายกันนะเขาจะถ่ายแป๊บนึง
Oppo ใช้ได้เลย
Oppo จะได้เลยนะครับเท่าไหร่พี่กันตัวนี้
2,000นะ
2,000 Oppo เดี๋ยว สวยเดี๋ยวดู
ตัวนี้
เออ Oppo สวยนะเดี๋ยวดูรุ่นก่อนรุ่นอะไร รุ่นอะไรแป๊บนึง
ผมขนส่งสมาธิ
สักครู่นะครับรุ่นอะไร
ผมเลยเอามาขายตัวถ้าขายก็
เดี๋ยวดูรุ่นก่อนนะ รายการ เข้าตรงไหนซอฟต์แวร์เนี่ย
ร้อย ต้องส่งงานเลย
เกี่ยวกับโทรศัพท์ ตัวนี้เวอร์ชัน Android 8.1 Oppo A3s
แรม2 กิก
RAM 2 จิก
แรม
ROM 16
รอม16
Android 8 นะ 2,000 ตัวนี้ โอ้ สวยๆ
2,000นะ ครับผมคงปิง
จะดูโอลิมปัสตัวนี้กัน นะ กล้องโอลิมปัส EPL 2 ป่ะนะ
VPR 6
EPL 6
เนี่ยบ้างเนี่ยแต่ผมส่งหมดเลย
อ๋อ EPL 6
ส่ง 5D Mark 3เลย
สวย เท่าไหร่
ส่งไป40,000
มันเป็นเลน tele ได้ป่ะเลน
พร้อมกับเลน L
อ๋อ มัน
70-200 L
72 เลนแพงอยู่แล้วเนี่ยเลนก็เอาเรื่องเหมือนกันอ่ะ นี่ EPL 2 EPL 6 โอลิมปัสนะกล้องถ่ายวิดีโอได้ดีเลยนะ
ก็ ติดโป๊ติด
มันเอาไว้ถ่ายวิดีโอก็โอเคพอๆกับตัว Panasonic เลย เอามา
อ๋อก็ไม่ได้แล้วครับผม
ถือกล้องให้หน่อย
อ๋อ
อ่ะถือกล้องให้หน่อย
ยังไม่ไว้ใจกันอีกเทปเรียบร้อยแล้ว
ก็จอมันฟลิปได้
อ๋อ ก็แบกกลับเลย
เนี่ย มันจอมันจะดึงได้ไม่หมดเหมือนในตัวPanasonic แต่ว่ามันก็ถ่ายได้เพราะเลนส์ไอ้พวก เนี่ย
มัน
แต่โฟกัสได้ไวอยู่นะเหมือนกัน
มีกล่องไงดู
Olympus EPL 6
แค่ไอ้นั่นพอมั้งโอจีเท่าไหร่
สวย
85ครับผม
อ่ะครับ เดี๋ยวรอพี่กันก่อน ไหนอ่ะรูหารูอะไรอ่ะ
หาดูเสียบ
นี่เปล่านี่เปล่าใช่ไหมไม่ใช่ งานเข้าเหรอ <laughs> อยู่ตรงไหน มายกกันเลยดีกว่า
ต้องดูเสียบ จะไม่ค่อยจะถนัด
อ่ะ
ขอขายไปแล้วครับผม
เท่าไหร่นะพี่แกนค่านั้นตัวนี้
2,000
2,000ถูกมาก ก็เลยจอใหญ่ด้วยแหละ
3,000ครับผม
เนี่ยนะ
ครับผม
โตชิบ้า48 นิ้วป่ะ
40
40ใช่ไหม
มีครับผม
โอเคครับผมน่าจะประมาณนี้ร้านพี่แกน
แม่ตัวพี่
มาเดี๋ยวมาดูร้านพี่โอดีกว่าเนี่ยใครถามหาสเบลเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่า เนี่ยของไอว่านะครับสเบลไอว่า ยังใช้งานได้อยู่นะเดี๋ยวดูข้างในดีกว่า เนี่ยปะ ยังดีอยู่เลย ไอว่า เยอะมีเยอะนะครับสเบลอ่ะ อันนี้อะไรไม่รู้นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ Lucky Baby อะไรไม่รู้ มีเยอะ นี่ก็ลำโพงมั้งล่ะ เออลำโพงแบบตั้งๆเงี้ย ใช่ไหม อันนี้ก็อะไรอันนี้ก็ลำโพงเหมือนกันมั้ง เออพวกลำโพงอะไรเยอะนะ ลำโพงหูฟังอะไรเงี้ยเดี๋ยวใส่ไป
เปลี่ยนสายมาเปลี่ยนสายผมใช้สายว่าเลยอะ
เดี๋ยวดูนี้ดีกว่า
สาย V99 เลยอะ
เท่าไหร่
เท่ากันเลยเหรอ
นะพี่ ดู iPhone ดีกว่านะ โอ้ iPhone 5C iPhone 5C นี่ iPhone 6 Plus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  พี่โอ้ยเท่าไหร่ครับ 6 Plus ตัวเนี้ย
นี่มีแต่กล่องละมั้ง
อ๋อกรอบมันใช่ไหมโอเค ต้องเป็นตัวนี้นะที่จะเต็มเออนี่ไง
ขาย200
เนี่ยนะ
อันนี้ก็เหมือนกันละมั้ง
มีข้างในอยู่นะอันนี้มีในอยู่นะ
แบบนี้หรอก200
<laughs> 200 200 200 iPhone 5S ครับผมนะครับ 5S ตอนนี้แบตมันน่าจะบวมดันมานะแต่ว่าน่าจะใช้ได้นะเครื่อง
600
6S 6S ไอ้5S ไม่ 6S ขอโทษครับ ยอดเท่าไหร่ครับตอนนี้ 5S
5S 300
5S 300มาครับ เอาไปอะไรนะแจ่มเลยเนี่ยซัมซุงนี่ก็มี นี่ผมเครื่องมาใหม่เลย ซัมซุงอันนี้ก็เหมือนกัน โอ้อันนี้ก็เหมือนกันอะ สวยอยู่ตอนนี้ซัมซุงอะ น่าจะใช้ได้อยู่แล้วตอนนี้เดี๋ยวหนีบไปก่อนหนีบไปก่อน ได้ซัมซุงมาแล้วหนึ่ง ไปดูซัมซุงตัวนี้ก่อนแป๊บนึง
เป็น ก็100เดียวป่ะ
เดี๋ยวดูก่อนนะครับขอดูซัมซุงตัวนี้ก่อนนะโอ้เดี๋ยวใหม่จะเลย แบตเตอรี่ข้างในก่อนนะ
ไปดูเหรอ100เดียว
สวย จอใช้ได้แต่ไม่เป็นอะไรได้จอสวยนะครับถ้าจอก็ราคาก็คุ้มแล้วตอนเนี้ย
นี่แล้วนาฬิกาสีแดง
ใครที่จอแตกเอาไปเปลี่ยนได้
นั้นเท่าไหร่พี่ นาฬิกาสีแดง
iPhone เยอะมากเลยดูดิ
150
อันนี้ก็ iPhone นี่ก็ iPhone นี่ก็ iPhone นี่ก็ iPhone
250
อันนี้ก็ iPhone อันนี้ซัมซุง น่าจะเป็น S4 มั้ง S4 นั่นเนี่ยหัวเว่ย หัวเว่ยนี่ จอแตกนิดนึง เดี๋ยวกันนะ หนีบไปก่อนขอหนีบไปก่อน อันนี้
รวมเลยว่า
วิโก
รวมคดีเก่า
อันนี้ SKG ตอนนี้ SKG นะตอนนี้
โล่งแล้วผม
เลน2ตัวด้วย SKG อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ vivo โอ้ vivo
รับเป็นแบงค์ดอนไหม
<laughs>
เอาละ เอาไป100 ดอน
อันนี้หัวเว่ย
เหรียญก็ได้ ไม่ใช่ดอลลาร์
เนี่ย iPhone 5 เยอะมาก
ดอลลาร์ดี
4 5 เยอะละ
เนี่ย
4 5 เยอะมาก
แบงค์ไทยก็ได้
แม่จอมันแตก แต่ว่าไม่รู้มัน
หรือจะเอาเงินหยวน
เป็นรอยขีดข่วนข้างในหรือมั้งน่ะแต่ว่าน่าจะใช้ได้อยู่นะ
ไป100หยวนไก่
หยวนไว้ก่อนเนี่ยหยวนหยวนนาอะไรอย่างนี้
อ๋อ ตอนถัดมันทะลุออกมา แต่ตอนนี้ซัมซุงตัวนี้น่าลุ้นอยู่นะตอนนี้ เห็นปะ มันเป็นฟิล์มไงข้างในมันอะ
เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวลองแง่ฟิล์มมาได้ไหม โอ้สวย สวยอยู่ นี่หนึ่งตัวแล้วนะครับ เดี๋ยวดูต้นแล้วกันซัมซุง ตอนนี้ก็น่าจะใช้งานได้นะคูเปอร์ มันคูเปอร์เลย แต่รุ่นอะไรไม่รู้ SKG อันนี้ Lenovo เอาดิ จัดมาเรียงกันในสวยๆทุกเครื่องเลย เห็นไหม200 300เครื่องใหม่ๆซิงซิง iPhone 5 5S iPhone 6 6 Plus อันนี้ก็ 5S เหมือนกัน แล้วก็ปวดขานะต้องขึ้นลงๆอย่างนี้แหละ ไอ้หัวเว่ยนี่ก็เยอะเหมือนกันนะ อ๋อคนละรุ่นกันปะเนี่ย
600
คนละรุ่นกัน เห็นปะ อันนี้มันมีตัวด้านข้างอ่ะ อ๋อไม่ใช่นี่เป็นสวิตช์ปิดเปิด เอฟ
ไป300ครับ
อันนี้ IQZ
อันนี้มันครับแต่ข้างในใส่
โอ้ ไอโมบายว่า IQZ นะ ไอโมบายนะ IQZ อะไรอีก อันนี้ก็ไอโมบายอันนี้วิโกะ เห็นป่ะ เครื่องวิโกะตัวนี้น่าจะใช้ได้อยู่นะ วิโกะ เดี๋ยววิโกะตัวนี้ก่อน ดูกันนะครับ เห็นปะ สวยๆ ทั้งนั้นเลยวิโกะ แน่นอยู่นะเครื่องยังแบบ พอได้อ่ะ ไหนคุณดองไปไหนแล้ว อ๋อ ไปไหนแล้วคุณดองไปไหนแล้ว เดี๋ยวตามหาคุณดองจ่ายตังค์พี่โอก่อนนะ พี่โอเครื่องเท่าไหร่ครับ
นั่นแหละ
ถามเครื่องนี้
นี่200
แล้วก็200 200 200
100อันนี้อะไร150 500
สามเครื่อง500ถูกมากครับตอนนี้พี่โอลดราคาพิเศษ <laughs> ลดราคาพิเศษเลยสามเครื่องนี้500โอเคเดี๋ยวรอคุณดวงมาก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ มีกล้องด้วย ไปเราขยับกันดีกว่าตอนนี้ได้โทรศัพท์มาแล้ว3เครื่องนะครับ เดี๋ยวลองดูของเล็กๆน้อยๆดีกว่ามีอะไรบ้าง เนี่ยนาฬิกาหรือเปล่า Adidas กา Adidas แล้วก็เนี่ยลำโพง บลูทูธ แล้วก็ อันนี้เป็น power bank ของ Hoco อันนี้เท่าไหร่กี่มิลลิแอมไม่รู้10,000 มิลลิแอม power bank ของ Hoco นะครับ มันดีมันมีที่แบบมีสถานะไฟบอกไฟ in ไฟ out ด้วยไงพี่ว่าเท่าไหร่ครับนี่
60
60 บาทอันนี้60 บาทนะครับ เราจะเอา power bank ของ Hoco ด้วยอันนี้มันเหรอ เอามาตัว60
60 บาท แจ็คหยิบถังให้หน่อยแจ็ค เฮ้ยเขากินอะไรกันน่ะ
เดี๋ยวขยับด้านข้างแล้วก่อนนะ
โอ้โหย
เพราะว่าเดี๋ยวจอโทรศัพท์จะมีปัญหา อ่ะมีอะไรอีกให้เจอแท็บเล็ต อ๋อแท็บเล็ต อันนี้ก็ เครื่องเล่นโซนี่ ฝั่งโน้นมีอะไรก็ น่าจะหมดแล้วนะครับฝั่งโน้นอ่ะ เพราะเมื่อกี้ผมดูกองโทรศัพท์เมื่อกี้ก็น่าจะหมดละ โอเคร้านโชว์ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ไปดูที่อื่นดีกว่า
ทำอะไรเป็น
ดูดิคีย์บอร์ด Apple รุ่นเก่าอ่ะ
ไปนั่งคุยโอ้โห
โอ้
แอปเปิลนะคะพี่
<laughs> คีย์บอร์ด Apple รุ่นเก่า
80 บาทเองค่ะ มีสายมีอะไรด้วยค่ะ เหมือนของใหม่เลยค่ะพี่
มัน เป็น mechanical ว่ะเดี๋ยวลองกดดูก่อนนะแต่ป่ะอ๋อนี่เป็นลูกยางอยู่นะ
เอาตั้งให้ดีมันเป็นคนไม่ได้ถาม
อันนี้ป่ะ
มันมีคนถาม
อ๋อเป็นลูกยาง ถ้าเป็น mechanical นี่จำเลย
ทำไม่เป็นนะดิ
ไป
ถูกแต่มันถูกอยู่หรอกจะทำให้เป็น
เอาโทษนะครับ
ครับ
มาของเริ่มเยอะแล้วครับโอ้ยในมอเตอร์นี่ไงไอ้เบลมันถามหา มอเตอร์ตัวละ10 บาทเองมอเตอร์12 โวลต์อ่ะดูดิ เนี่ย มอเตอร์ตัวใหญ่โดยที่ใช้กับสว่านไฟฟ้าพวกนั้นอ่ะเห็นปะ เยอะมากมีหลายขนาดนะ อันนี้ตัวเล็กมานิดนึงอันนี้ตัวใหญ่ ที่ใช้กับสว่านไฟฟ้า นี่ไงอันนี้ก็เล็ก12 โวลต์
10 บาท
มอเตอร์ตัวละ10 บาทเอง
เป็นเลทผสม
เนี่ยอาจจะไปทำ DIY
เด็กดูได้
แรงมอเตอร์ตัวนี้
แต่ดูดไม่ค่อยติดเท่าไหร่
ต้องเลือกสิ อันนี้ก็ของใหม่ โอ้ ไปดูซอยข้างหน้าดีกว่า มีอะไรบ้าง ไหน
เล็กๆใช่ไหม
ใช่ใช่ ข้างหน้านั่นหรอมั้ง นั่นนี่ไง
เคยซื้อไปแล้วเนี่ยตัวเอง
นาฬิกา
ใส่เปล่าใส่บ้างเปล่า
แล้วอันนี้เหมือนเป็น AirPods อะ AirPods คล้ายๆอย่างนั้นอะ ไป เดินดูนี้ดีกว่าเขาเปิดตัวนี้โล่งแล้วนะเมื่อตอนนั้นยังไม่ได้เปิดเลย อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้ อันนี้เนี่ยนะชุดนี้ชุดนี้ เนี่ยชุดนี้ชุดนี้ เนี่ยที่มันกระแดกกระแดกกระแดกแล้วก็มันก็ ของเล่นเด็กอะคุณดอง ไหนพ่อค้าอยู่ไหน น้องพ่อค้าปะ ไหน ไม่ค่ะอยู่ไหนวะ อันนี้เท่าไหร่ครับ อ๋อ อ๋อ ไม่แต่รางใช่ไหม ต้องหารถนะ ไม่รถแต่ไปดาวแถวนี้ก็ได้ศูนย์ <laughs> ครับ ไปดีกว่า นี่ไงนี่ไงโมเดลรถเล็กๆนี่ไง เล็กๆใช่ดูดิ เยอะเยอะมากเลย เออโมเดลเหมือนกันหุ่น มันต้องคนชอบอ่ะต้องสายที่ชอบอ่ะ
มีแต่เสื้อผ้า
เออตอนนี้มีแต่เสื้อผ้าแล้วเนาะ
กินข้าว
น้องหิวข้าวเหรอโอ้โหพาอุดมมากินข้าวนะโอเคเดี๋ยวพาอุดมมากินข้าวก่อนนะครับ เออเนี่ยใครตามหาเนี่ย
ของร้านออสนะ หน้าแฟน
กล้องอ่ะกล้องวินเทจอ่ะ กล้องฟิล์ม นี่ไง นิคอนเนี่ย กล้องนิคอนกล้องฟิล์มโอเคถ่ายมากไม่ได้เพราะมันเป็นเพลงลิขสิทธิ์นะครับไปดีกว่าปะ นะเมื่อกี้ได้มา ขนมตุงปุ๊กหลายอย่างเลยในกระเป๋าอีกที่คนดวงถือนี่เองนะแต่ตอนนี้ หา อะไรรองท้องก่อนดีกว่า รู้สึกว่า หิวข้าว ร้านกะเพรา25 บาทมาปะน่าจะมาอยู่นะ เช้าเช้าก็ไม่ได้กินนะเที่ยงตอนนี้ก็ปลาเข้าไป เที่ยงกว่าๆแล้ว เดี๋ยวรอ กินกะเพราด้วยเจ้าเดิมนะครับกะเพรา ห่อละ25 บาท นั่งตรงนี้นะ นั่งหน้าร้านเลย อ่ะสั่งเลยเอา กะเพราหมู อ่ะ เออ เดี๋ยวก็ห่อมาเช็ดมือก่อนแล้วกันนะครับรอแป๊บนึงนะ มาดูกะเพราห่อ25กันดีกว่า อันนี้ห่อเล็กนะของดวงห่อเดียวของผมมา2ห่อ
ก็โอเคนะ
<laughs> ครับได้เยอะดีแล้วก็อร่อยด้วยนะ โอเค
ไม่เอาหรอกนะ
อ่ะ ห่อ <laughs> ดูของอะไรเลย นี่คีย์บอร์ดไปดูเคสเต็มเลย ไปดูทั้งนี้ อันนี้มันเหมือนเป็นเก้าอี้ของอะไรอ่ะของเด็กอ่ะ
เด็ก
อ๋อเก้าอี้เด็กอะนะ คีย์บอร์ดทุกอย่าง10 บาทชิ้นละ10 บาท
ต้องไปรื้อค้นเอา
<laughs> ไม่ต้อง ตบตีแย่งชิงนะหรือคนออกก็ได้ก็เจอนะ ไม่คนดวง
หืม
ร้านนั้นเข้ามาเปล่าวะ
หืม
เดี๋ยวเราเดินไปดูทางนี้ก่อนดีกว่าเนาะ จะซื้อชาเหรอ
ไม่จะไปกินอันนั้น
ใช่ไหม กินอะไรอ่ะอ๋อโนบีเหรอ ไป
ก็จะดูอย่างอื่นก่อนดิเดี๋ยวค่อยกินก็ได้
ได้ เออ
ดูมายงชิดแน่เลยอ่ะเอาไป
ว่าที่พี่เอ็กเอามาจากการนั้นไงวันนั้นสวยอยู่ ใช่ไหม โอ้สตรอเบอรี่80ดูดิ เยอะมากสตรอเบอรี่80
แล้วรองเท้าเพิ่งเอามาลง
รองเท้ามานะ
เอาเรือลงแล้ว อันอยากดูอยาก
ดูรองเท้าอ่ะนะ
เราดูแป๊บนึงได้ไหมอ่ะนั่งอยู่ตรงนี้รอก็ได้อะ
ได้ไปดูก็ได้ปะ ไปดูก็ได้ดูข้างในก็ได้ปะดูได้ดูด้วยเผื่อจะได้ด้วย <laughs> ชี้ทำไม ดูรองเท้าดีกว่า ดูรองเท้าดีกว่า ผู้ที่ช่วยๆ นี่ไงซัมบ้า เมื่อก่อนนะซัมบ้าโคตรฮิตเลย เดี๋ยวดูคู่ที่สวยๆดีกว่านะ เนี่ย
ใหม่นะคะยังไม่แก่เลย
กระสอบแล้วนะ นี่ก็ได้คอนโด เนี่ย เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับ คนนี้ก็สวยนะ ดูดิ 299เหมือนกัน สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ อาดิดาส สวยๆทั้งนั้นเลย ไนกี้สีขาวก็สวย เนี่ย คนนี้ อันนี้ก็ได้ เว้ยสีนี่จี๊ดเลยสีนะ ตัวนี้ คนนี้จี๊ดจ๊าดดิ แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบ Adidas บางคนก็ชอบ Nike เขาชอบ Adidas มากกว่า ไงเยอะมาก นี่ไนกี้สีส้มแล้วก็สวยนะ ตอนนี้ สวยว่ะ ไม่โดนอ่ะตอนเนี้ย เนี่ยตอนเนี้ย ไม่สวยแล้วตอนนี้ Nike Air ตอนเนี้ยโดนว่ะ ราคาโดน290ถ้าเป็น Nike Air ก็จะเป็นตอนนี้ เนี่ยตระกูล Air Nike Air ฮะ นี่ก็สวยนะ
ใส่ได้เปล่าวะได้อยู่เนาะ
ใช้ได้อยู่ แต่ว่ามันนี่ไง
มันเก่าอ่ะ
มันเก่ามันเก่าๆหน่อย นี่ก็ดองหารองเท้าไม่ถูกแกทีนี่ไง Converse แต่เห็นไนกี้ตัวนี้สวยดีคนดวงตัวสีส้มตัวนี้นั่นตัวนี้ตัวส้มตัวนี้ใหม่อยู่เลยนะเห็นปะ ตัวส้มตัวนั้นน่ะนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ใหญ่
ไม่รู้เอาดูดิเอาดู
ไม่ใส่เนี่ยนะ ถ้าอยาก
สีส้มมานะสีส้มสีส้ม
นี้ดูอันนี้ดูนี้แป๊บนึง
นั่นแหละ เนี่ยมันสวยนะ ใหญ่ไหม
ทรงไม่สวย
สวยสวยอยู่
อันนี้ เหนียวแล้วมันเบี้ยวไปหมดเลย
เนี่ยแล้วแม่ก็ Converse เนี่ยสีชมพูนะวะ เนี่ยตัวนี้
ไหนนี่
เนี่ยนั่นแหละ Converse
พื้นมันหนา
สวย Converse ที่ทรงสวยดีใหม่อยู่เลยดูดิ น่าสนนะ ใส่ไปเลยไหมลองใส่ดูไหม เนี่ย
ต้องแต้มกาวตรงนี้เนี่ย
ดีอยู่นะ ไม่มันติดกาวได้ แต่ว่าใหม่พื้นอะไรใหม่อยู่ สวยคนนี้สวย Converse
เช้าวันเสาร์นะครับ
เนี่ยเบาด้วย ใหม่อยู่เลยมั้งน่ะใหม่อยู่เลย
แฟชั่นบาย
ทดลองก็ได้ไหม
ลองไป
ลองตรงนี้ยืน ต้องออกไปข้างนอก
กันข้างนอกเขา ไป เดี๋ยวให้เขาลองดู Converse กันนะครับ ในซัมบ้า
ไม่ดี
อันน้ำมันนี่มา
โดนกล่องจะเปียก
เอา
นะครับค่อยๆเลือกนะครับมานั่งลงในที่ที่เราจัด
อันเนี้ยแต่นี่ของโมโตซีหน่อย นะครับตัวนี้โมโตซี
ถ้าบอกว่ามาจากแสนเนี่ยลดให้100
ใช่บอกว่ามาจาก Jupiternice อะลดอีก100เห็นป่ะ